หนึเริ่มสวัสดีครับสวัสดีครับพี่วันสวัสดีครับวันนี้เป็นโอกาสดีที่ผมได้เชสตัวแอร์ที่อยู่ทางบริษัทดีดีเองนะครับเออพี่วันครับตัวนี้เขาเรียกว่าเต็นท์แบบลักษณะแบบอะไรเป็นรถทขอเต็นท์นะครับหรือว่าเป็นเต็นท์หลังคารถครับสังเกตที่เห็นก็คือตอนนี้เราเราใช้ระบบสองข้อที่เรา กำลังผลิตและเสร็จแล้วนะครับแต่กำลังจะจัดจำหน่ายนะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการฉีดการขึ้นรูปอยู่ครับผมนะครับสังเกตนะฮะตอนนี้เรากำลังเ e สตัวแอร์เจที่ที่เป็น6 0พันบิรุ่นเก่าัครับวันนี้เรามาดูว่า6กพันบิเนี่ยสามารถทำความเย็นบนลูกฟลับเซนได้หรือไม่นะครับวัดวันนี้เราเอาเซนเซอร์อุณหภูมิจับอุณหภูมิภายนอกเฉลี่ยนะตอนนี้อยู่ที่ประมาณสักสาิบสาองศาที่สำคัญครับ เราเทสเวลากลางวันกลางวันครับแต่ว่าการเต็นท์ในร่มไม้นะครับครับผมสังเก็นเต็นท์ตัวนี้เป็นเต็นท์ขนาดกี่ฟ<ม>ุตครับก็รองรับเป็นฟุตได้ไหมครับ,บอ๋อจริงๆแล้วความกว้างมันใช้ประมาณสักสองเมตรนิดๆนะครับแล้วก็เอ้ความยาวมาสองเมตรนิดๆแล้วก็ความกว้างอยู่ที่ประมาณเมตรเมตรห้าสิบไม่เกินนี้นะครับก็คือ <S <S สองสองมาถตีง่ายๆคือประมาณสองเมตรคูณเมตรห้าสิบแล้วกันครับว่าสองเมตรคูณเมตรห้าสิบใช่ครับแล้วคนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเราผลิตพุตกล่องลม รียุทอากาศเข้าไปใับและรียุทอากาศกลับเข้าอีรักเลเตอร์ที่สําคัญคือชุดกล่องลมชุดนี้เป็นชุดกล่องลมที่ใส่ได้ทั้งขนาด6,000 BTU และ7,000 BTU นะครับนะครับที่อันครับเราก็ได้เห็นแล้วว่าชุดกล่องลมที่เราใช้งานนะครกับอากาศที่ขนาด33องศาตอนนี้33องศาเน่นับความชื้นสัมพัทอยู่ที่ประมาณ39 39เปอเซตนะครับ ถ้าพี่อ่านครับเนี่ยฮะอันนี้คอันนี้ลมทางด้านลมส่งนะครับตอนนี้เราเทสเอ๊ะนี่เราเทสกี่นาทีนะครับพี่อ่านไม่นานมากครับไม่นานประมาณสั้ยี่สิบกวนาทียี่สิบกวนาทีใช่ก็แสดงว่าเราเห็นผลแล้วใช่เราเริ่มเห็นผลแล้วว่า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 ในระหว่างที่เราเทสโดยการอัดอากาศเข้าไปอย่างเดียวครับกับอักกับดูดอากาศกับรีเทิร์นรียูสกับเข้าอีแอมเบเตอร์ครับ อุณภูมิในเต็นท์นะครับในระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ20นาที20นาทีสามารถลงได้ถึง26องศานะครับลมส่งสามารถลงได้ถึง20องศาซึ่งหมายความว่า <c oughs> ชุดกล่องนี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทางความเย็นภายในเต็นท์ได้ดีขึ้นเนื่องจากเราเติมอากาศเข้าไปนะครับและมีการดึงอากาศที่เริ่มเย็น ผ่านเข้ามาที่แผงคอยเย็นอีกทีนึงไม่สูญเสียอากาศเขาเรียกว่าไม่สูญเสียอากาศเตนก็จะไม่พองนะครับนะครับถ้าเราเติมอากาศเข้าไปอย่างเดียวเตนจะพองนะพี่บ๊วใช่ใช่ถ้าเราเติมอากาศเข้าไปอย่างเดียวเตนจะเกิดเกิดการพองตัวหรือไม่เราจะต้องทําการเปิดซิซใช่ครับเพื่อที่จะระบายอากาศออกมาใช่ครับแต่เมื่อถ้าเรามีระบบรียุตอากาศเข้าและรียุตอากาศกลับเข้าอีเวอรเตอร์ครับเตนจะอยู่ในสภาวะบาลานซ์ครับลมภายในจะหมุนเย็นอยู่ในเพราวะบาลานซ์ใช่ครับเพราะฉะนั้น เราไม่จาเป็นที่จะต้องเปิดทิปใช่ถ้ายุ่งอะไรเข้าไปข้างในได้ครับคราวนี้ถ้าสัายแกดูดีๆเราจะปิดสนิททั้งหมดเลยครับใช่ครับนะครับถ้าปกติแล้วเราเรียนยุทกาศเข้าไปอย่างเดียวเราต้องเปิดซิปใช่ไหมครับใช่ครับใช่ครับเพราะมันเป็นการเติมอากาศเราเติมอากาศเข้าไปในลูกโป่งครับถ้าถ้าถ้าเราไม่เปิดทิปมันก็จะบวมมันก็จะพองคือลมมันจะต้องหาที่ออกอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นหนึ่งที่สูญเสียอากาศไปลงทันใช่ครับใช่ครับแทนที่มันจะเย็นเหมือนแอร์บ้านใช่ครับ มันก็ไม่เย็นเหมือนแอร์บ้านใช่ครับตอนนี้เนี่ยเราทําให้แอร์เคลื่อนที่ของทางบริษัทย p เมีความเย็นเทียบเท่าเกือบแอร์บ้านใแล้วนะครับใช่ครับเป็นผลสาเร็จใช่ครับเรียบร้อยใช่แล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วยนะฮะเอาแอร์ไว้ข้างนอกสามารถทําความเย็นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเมื่อต่อชุดดูดอากาศร,ระบบของข่อของรุ่น6,000มีพีและ7,000มีพครับพี่วัชช่างมีคําถามนิดหนึ่งนะครับครับก็สําหรับลูกค้าที่ใช้ แอร์เคลื่อนที่เกมีขนาด6,000บีครับแล้วเป็นรุ่นระบบอนาล็อกครับสามารถที่จะใส่ชุดก่อบได้ไดนะครับ,รบแต่แอร์จะไม่ตัดการทํางานเพราะว่าไม่มีเซนเซอร์นะครับเป็นอนาล็อกก็คือเป็นมูอหมุนแบบนี้ครับแต่ถ้าเป็น6,000บี u รุ่นใหม่นะครับ6,000 b ี u รุ่นใหม่จะมีเซนเซอร์อุณหภูมิที่อยู่ด้านข้างเครื่องนะครับเช่นสมมติว่าถ้าตั้งอุณหภูมิที่หน้าเครื่องไว้ที่26องศาถ้าอุณหภูมิภายในเต็นท์ได้26องศาเมื่อไหร่คุณผู้ชมที่เอาแอไว้้ขางนก แอร์ตัดการทำงานนะครับ<ม>นะฮะแล้วก็รุ่นเจ็ดพันเป็นด<ม>ิจิตอลเหมือนกันเพราะฉะนั้นเอาแอร์ไว้ข้างนอกแอร์ตัดการทำงานตามที่ตั้งอุณหภูมิไว้หน้าเครื่องนะครับแต่คนะุณอันครับณตอนนั้นคุณอันมีเหตุผลคุณอังจะณ่างครับให้ฟังว่าสาเหตุที่ทำตัวนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าเราลุดรียุทธอากาศเข้าไปปุ๊เนี่ยครับแล้วเราตอนนั้นเราทำชุดรียุทอากาศกลับปุ๊บเนี่ย แอร์เกิดการตัดไวครับคุณอันก็เลยคิดค้นให้เป็นระบบอนาล็อกใช่ครับใช่ครับนะครับอันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งเหมือนกันใช่ครับเพราะฉะนั้นค่าลูกค้าที่ใช้ในรุ่น7,000ดีครับในการตั้งอุณหภูมิที่25องศานะครับอาจจะมีการตัดไวเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งให้ต่ำๆลงสักประมาณสัก20องศาได้เลยครับถือว่ากำลังดีใช่ครับแต่ไม่กินไฟใช่ครับเพราะว่าแอร์ทำอุณหภูมิ ในเต็นท์ได้ไวใช่ครับแตกต่างจากแอร์บ้านครับเราอย่าเอาความเข้าใจของแอร์บ้านมาเทียบกันครับซึ่งสําหรับตัวรุ่นบิดแล้วมันก็เหมาะครับลานอุณหภูมิยาวครับเย็นฉ่ำนะครับซึ่ง เราไม่ต้องเรื่องของกลัวเลยเรื่องของการประหยัดไฟมันจะต่างกันนิดนึงใช่พี่อันครับ 6000W ตัวนี้กินไฟอยู่ที่เท่าไหร่ครับแม็กซิมัมของมันอยู่ที่670วัตต์ครับผมครับซึ่งหมายความว่าประหยัดก็ประหยัดแล้วนะครับครับแต่รุ่น 7000W เอ่อประมาณ900วัตต์ครับแต่เราเย็นมากยิ่งเย็นความเย็นมากขึ้นครับถ้าเกิดแล้วเราคุยในเรื่องของอัตราการกินไฟล่ะครับเออ 6000W จากที่ทดสอบว่ามันสัก2.5บาท2บาท2.5บาท เจ็ดพันก็ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งไม่เกินสามบาทหรอครับพี่วัดเพราะว่าเก้าพันดีวิมันอยู่ที่ประมาณสักสามจุดสองแปดบาทสามจุดสาบาทคิดที่หน่วยการไฟฟ้าปกตินะครับไม่ใช่หน่วยการไฟฟ้าที่เป็นห้องเช่าหรือว่าห้องพักที่เขาคิดหน่วยโอเวอร์มากกว่าแพงกว่ามากกว่าเหมืองงานเขาต้องเขาต้องมีในเรื่องของการค่าบริการอะไรต่างๆเอาอย่าเอาไปเทียบกันใช่ครับมันเด็ดตรงไหนไหมที่ช่างวัดชอบมันเด็ดตรงที่ว่าขนาดมันเล็กพกพาใช่ครับแคมเปอร์ ชอบกันใช่ครับเล็กปกพาสะดวกใช่ครับนะครับซึ่งหมายความว่าถ้าหรือลูกค้าอยากจะเอาขึ้นไปไว้ทั้งบนเนี่ยก็เอาขึ้นไว้ได้ใช่ไหมใช่ครับแล้วก็จะไปลักษณะคือการต่อท่อลมออกมาสองท่อใช่ครับที่อันเต็นในลักษณะางเนี้ยครับขอถามให้ความรู้หน่อยนึงครับช่างก็ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเต็นครับเต็นเนี้ย รรับน้ำหนักได้ไหมครับถ้าเราจเอแอร์ที่ไป้หมนจริงๆรับน้ำหนักได้สบายครับก็คือ2คนนอน3าคนนอนเนี่ยสบายเลยแต่น้ำเต็นท์นแข็งแรงมีคุณภาพอยู่แล้วแต่ผมถ้าเอาในมุมมองของผมนะฮะรูปทับเต็นท์เป็นเต็นท์ที่ค่อนข้างที่จะไม่กว้างมากนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราแอร์ไว้ข้างในเนี่ยเท่ากับพื้นที่กินพื้นที่ชับสองนะครับรูปทับเต็นท์ข้างบนเนี่ยครับจะมีฟองน้ําเพื่อที่จะซับความนุ่มเวลาที่เรานอนเพราะนั้นถ้าเราแอร์ไปตั้งผบเนี่ยมันจะบุ๋มมันจะกดลง แล้วมันจะเกิอดอะไรครับมันจะมีปัญหาเรื่องถ้าสมมติว่าวางตะแคงหรือว่าวางไปฝั่งใดั่งหนึ่งน้ํามีโอกาสที่จะเต็มเร็วอนะครับ<อ>แต่ถ้าเนี่ยวางระนาบอย่างนี้ครับเนี่ยฮะที่ผมตั้งแบบนี้นะครับเอาแอ์วางไว้ข้างนอกต่อชุดดูดอากาศระบบสองท่อปัญหาจบหมดครับน้าไม่เต็มที่ห้ออื่นก็เป็นไม่ใช่หรอครับใช่ครับใบี่ห,ห้ออื่นก็เป็นไม่ใช่หรอครับมันก็ถ้าเกิดว่าเราตั้งเอียงมันถ้าที่ช่าง,งเจริประสบการณ์ให้ถถ้ามันตั้งเอียงน้าเต็มได้เหมือนกันถ้าเกิดว่าไ์สดดตั องขออภัยนะครับเดี๋ยวยังไงก็ตัดก็ทำเป็นคลิปสองต่อไปนะครับทางที่ห้องอื่นรื่เหมือนกันไม่ใช่หรอครับใช่ครับคือแอร์เจนที่เตือบจะทุกที่ห้องครับมีระบบมอเตอร์ปั่นน้ำเพื่อที่จะปั่นน้ำไปถชายครับข้อสำคัญคือครับในกรณีที่ลูกค้ากางเต็นท์หรือว่าแคมปิ้งต้องรับได้ในขอกนว่าแอร์จะมีน้ำสิ่งที่ลูกค้าจะต้องทำต่อไปหรือคุณผู้ชมต้องทำต่อไปก็คือการที่วางแอร์ไว้เป็นแนวระนาบ อา okay. แล้วถ้าไม่ไม่แนวร้าน้านนาฟมันจะัดไดเครับมันไม่ได้ก so ็คือแนวไม่น่าแนวถ้าไม่ถ้าไม่เป็นแนวรานาปุ๊บต้องเปิดจุกระบายน้ำทิ้งอ้อครัก็ก็เปิดใช้เลยใช่ใช่เช่นถ้าพื้นมันไม่เป็นรานาบใช่เราก็เปิดใช่ครับมันก็ไม่เป็นไรใช่ครับใช่ครับก็คือเอาแอร์วางไว้ข้างนอกนี่ครับแล้วก็เปิดจุกระบายน้ำทิ้งเพื่อกไม่ต้องให้ไห้รำวนที่ช่างอยากจะบอกว่าการเอาแอร์ไว้ท้างไงเต็นก็ทำได้ว่าเราเป็นชุดกล่องอากาศแล้วใช่ครับ แต่สำคัญคือข้างในเต็นท์มันแคบเราจะเปิดพื้นที่ตรงนี้ทําไมในเมื่อเรามีระบบปอกอากาศแล้วก็แล้วอย่างเสียงก็ไดดังรบกวนครับมีคําถามถามว่าถ้าเราไปในที่กลางเต็นแบบนี้แอร์เคลื่อนที่ตัวนี้ 6000W 7000W เสียงมันจะดังรบกวนเต็นท์ข้างนะครับคือก็เป็นปัจจัยสำคัญดังแต่ว่าคือมัน เขาเรียกว่าอะไร60เลียเดีเนี่ยมันมันอยู่ในมาตรฐานของเสียงรบกวนแต่ผมไม่ได้ยินใช่ผมรู้สึกว่ามัน้งเสียงลมเรื่องเสียงที่เป็นอะไรที่พูดยากมากรับคืออย่างบางท่านบอกว่าดับบางท่านบอกว่ารับได้ครับก็ก็ถ้าเอาง่ายๆของผมเขาก็มาแล้วเปิดพัดลมเบอร์สามตัวใหญ่ขนาดใหญ่ผมไม่ได้เสียงเสียงลมใช่ไม่เห็นได้ยินเสียงคอมพิวเตอร์เลยเพราะงั้นเสียงลมเราจำเป็นต้องมีลมเพราะว่าเราต้องดันรียูทอากาศเข้าไปและรียูทอากาศเข้าอีแวลเรนเตอร์ เพราะงั้นเราต้องทํามอเตอร์ที่มันมีกําลังสูงขึ้นมาคุณจะให้ทํามอเตอร์ที่มันมีกําลังต่ําแล้วมันจะดันลงขึ้นเปสามเมตรได้ยังไงใช่ครับได้ไหมครับขออีกนิดหนึ่งพี่อัญมีตอนนี้มีมากันเต็มแล้วเนี่ยคันนี้ใช่ใช่ใช่มากันทั้งหนุ่อะไรนะมาทั้งพี่เบียร์กันบิ้งเต็นเบียร์ครับบิ้งเต็นไอรอนแมนก็มาไอรอนแมนก็มาแล้วก็มีลูกค้าที่ใช้รูปเกทเต็นแล้วก็เต็นเก่าเดี๋ยววันนี้จะให้พี่วัดอ่ะพาเที่ยว อีกทีหนึ่งเพราะว่าผมจะแบบอ่อยุ่งมากขอรบกวนพี่อันแค่ตอนนี้ได้ได้เลยครับได้เลยครับได้เลยครับแออเนี่ยถ้าเราเนี่ยต้องการจะใช้ท่อเส้นเดียวเนี่ยผู้ชาอะไรมาลองใช่ครับในระในระดับนี้ใช่ครับแต่ถ้าวางกับพื้นจำเป็นต้องใช้อีกท่อหนึ่งอีกสองไหมครับเอออีกหนึ่งครับคือความยาวที่สามเมตรพอได้ครับสองท่อต่อรวมกันได้ความยาวสามเมตรเพราะแอร์สามารถใช้ได้ถ้าไม่ซื้อ ข้อของเซฟเทคก็จะมีข้อคอยขนาดเส้นหักถึงการของมืออ๋อเป็นการเซฟเทคเลยนะเป็นการเซฟนิดนึงแต่เราต้องเข้าใจยุคการใช้งานนะใช่ก็ต้องเข้าใจยุคการใช้งานข้อคอยมันไม่ได้ทนความร้อนถึงความเย็นเลครับถ้าสะดวกที่จะให้เจเจคซับพอร์ตเพราะติดต่อทำงานได้แต่ช่างก็บอกเลยแหม่สี่บาทข่อคอยสลังก็ได้มาสี่ร้อยห้าสิบบาทก็สั่งท่อของเขาเลยดีกว่าเพราะเวลาเรา เราหมืนเกี่ยวเข้าหากันเนี่ยปุ๊กเนี่ยใครับเราไม่ต้องหาเทปจำพันไม่เอาละไม่ควดเวลาที่อ่านละได้เลยอ่านไม่เข้าไปดูแลเดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวต้องให้พี่วัดพาเที่ยวเดี๋ยวพี่วัดพาชมงานนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปรับลูกค้าท่านอินก่อนขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวเจอกันในงานคืนนี้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเควัดได้ครับเอาละอย่าอไม่กลัวละได้จะต่อได้เลยนะเดี๋ยวเดิน